สวัสดีสมาชิกข่าวเมืองจุนทุกท่านนะเจ้า วันนี้เฮาป๋าสมาชิกข่าวเมืองจุน ลงพื้นที่นะเจ้า ของกรมทางหลวงเปิ่นนะเจ้าตรงหมวดทางหลวงจุน ตีเฮาผ่าน ห้วยเข้ากำนี่นะเจ้าผ่านลูกตังพะเยามาคือพอตังขวามือไว้นะนี่นะเจ้า
หน้าเจ้า
เป็นในส่วนของรูปสัญลักษณ์นกยุงนะเจ้าตัดนี้คือหมวดทางหลวงจุนเฮานะจะมีการทำพิธีเปิดนะเจ้าที่พักริมทางของหมวดทางหลวงจุนเฮานะเจ้าเพราะเส้นทางเนี่ย
นี่เขาเจ้า
เวลาเฮาลูกพะเยามานะเจ้าตรงโซนของตำบลห้วยกำก่อนจะเข้าเจียงคำก่อนจะไปปงหรือไปเจียงม่วนหรือว่าเส้นทางนี้ผ่านไปนานได้นะเจ้าเฮาสามารถพักเหนื่อยตรงนี้ได้นะเข้าไปแอวในสวนให้มันหายง่วงได้เดี๋ยวจะปาหมูเฮานะเจ้า เดินไป
ร่มรื่นมากๆ
ด้านในอันนี้มีห้องน้ำนะเจ้าไว้บริการรวมถึงมีสวนยอมเมื่อท่านได้นั่งพักได้ชมได้ถ่ายรูปนะตรงนี้บริเวณห้องน้ำนะเจ้า
อ่าเจ้า
มีลานจอดรถด้านในตัวนะเจ้าท่านสามารถที่จะ ขับรถ เข้ามาจอดด้านในนี่นะเจ้าเพื่อที่จะพักผ่อน พักรถพักคนตัวนะเจ้า หมวดทางหลวงจุนเฮานะเจ้า ท่านก็ได้ คือความเป็นห่วงในการเดินทางของพี่น้องประชาชนเฮานะเจ้า ได้มีการจัด ที่พักริมทาง ของหมวดทางหลวงจุนเฮาขึ้นในป้าหมูเฮาเดินชม
ตอนนี้เจ้า
บริเวณภายในอยู่นะเจ้า แหมสักกำหนึ่งอ่ะเจ้า จะได้มีการเปิดอย่างเป็นทางการนะเจ้า โดยท่านนายอำเภอจุนเฮาท่านจรินเก่งสงวนสิทธิ์นะเจ้า ท่านได้ให้เกียรตินะเจ้ามาเป็นประธาน ในพิธีเปิดที่พักริมทางหมวดทางหลวงจุนเฮานะเจ้านะเจ้าไผยาก ออกกำลังกายเจ้าวิ่งได้ใน วิ่งขึ้นเนินเนี่ยจะออกกำลังกาย ได้โอโซน สูดโอโซนแบบเจ้านี่นะ สดชื่นเลยเจ้าขนาดทำมานี่นะฮ้อนๆนี่เขาไปอยู่ตัดห่มต้นไม้มันยังมาเย็นเลยเจ้า สวยงาม เปิ่นก็ทำต้นไม้ เพื่อมันใหญ่ไปทั้งหน้าตัวเองเลยเจ้า นกยุง อยู่ที่วัดกิ่วแก้วนะเจ้า ถ้าเขาขับไปแหมน้อยนึง เขาก็จะ ได้เข้าไปพอนกยุงได้นะเจ้า
ตอนเนี้ยเหมือนกับ แลนด์มาร์คของเมืองจุนเป็นที่สวยงาม
ใช่ ใช่
ปกติคนเมืองจุนน้อยมากที่จะหันในการ เอ่อออกกำลังกายในในสถานที่ที่ที่จะมีที่เพิ่นจัดให้เนาะ
อืม ใจ ใจใจ
แต่อันเนี้ยคือตังหมวดทางหลวงอันการทางจุนกับแขวงทางหลวงพะเยาเพิ่นได้จับมือหลวง
จุนเฮาเนี่ยถ้ามานะท่านมาออกกำลังกายหรือมีร้านเต้นแอโรบิกเนี่ยยังได้ออกกำลังกายตัวเอง
อ่าแม่น แม่น
สวยงาม
ครับ
ว่าถ้าไผเนี่ยพอในข่าวเมืองจุนเฮานะต้องมาพอด้วยตา ลงมาสัมผัสด้วยตัวเองนะเจ้ามันสวยงาม บ่แพ้ตั้งตีเปิ่นดังๆนะเจ้าจุนเฮาตอนนี้ถือว่าเป็นอ่าแลนด์มาร์ค เล็กๆนะเจ้าเหมือนทางนมปูช้างเปิ่นอู้นะเจ้า
เอ็ดปีกระทรวงคมนาคม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเออ้
โอ ร้อยสิบเอ็ดปี
สวนสวยงาม
ใช่เจ้า
แลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของอำเภอจุนเพราะฉะนั้นเนี่ย อำเภอจุนจะมีแต่ความสวยงาม
อืม
ผมนายภูมิศักดิ์ เมาะราศีผู้อำนวยการแขวงทางหลวงพะเยา นะครับขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดที่พักริมทางหมวดทางหลวงจุนในวันนี้นะครับ การก่อสร้างที่พักริมทาง หรือ Rest Area เป็นหนึ่งโครงการของกรมทางหลวงที่จะยกระดับจุดแวะพักสำหรับผู้ใช้ทางเพื่ออำนวยความสะดวก ในการเดินทาง โดยในปัจจุบันจุดบริการประชาชนจะอยู่ตามหมวดทางหลวงทั่วประเทศกว่า ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด แห่ง กรมทางหลวงจึงมีนโยบายสำรวจว่ามีพื้นที่ใดบ้างที่จะสามารถพัฒนาเป็นพื้นที่ให้บริการ สำหรับแวะพักเพื่อผ่อนคลายอิริยาบถจากการเดินทาง การทำธุระส่วนตัวรวมถึงการใช้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อีกทั้งยังสามารถช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเนื่องจากความเหนื่อยล้าหรือหลับใน และช่วยรักษาสมาธิในการขับรถ ของผู้ใช้ทางเพื่อลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุ และลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนด้วย
อำนวยการแขวงทางหลวงพะเยานะครับท่านภูศักดิ์ เหมาะราศี ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลห้วยข้าวก่ำ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับตลอดจนแขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ ผมมีความยินดีนะครับแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดที่พักริมทาง Rest Area นะครับของ หมวดทางหลวงจุนในวันนี้นะครับ ตามที่ทางกรมทางหลวง ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับโดยจัดสรรงบประมาณ เพื่อก่อสร้างที่พักริมทางบนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง ครับบริเวณ หมวดทางหลวงจุน เพื่อเป็นจุด แวะพัก สำหรับ ผู้ใช้เส้นทางนะครับโดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตามที่ท่าน ผู้อำนวยการได้นำเรียนสักครู่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถนะครับห้องน้ำนะครับและโดยเฉพาะสวนหย่อม นะครับและการประดับตกแต่งด้วย ประติมากรรม นกยูงนะครับที่สวยงามเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ ผู้ใช้เส้นทางใช้รถใช้ถนนสามารถหยุดพัก นะครับพักผ่อน ผ่อนคลายอิริยาบถต่างๆนะครับ จะช่วย ลดความ เมื่อยล้าจากการเดินทางนะครับซึ่งจะ ทำให้ช่วยป้องกัน การเกิดอุบัติเหตุได้ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่มีวันหยุดยาวและมีผู้เดินทางจำนวนมากเนี่ย นะครับ เพราะว่าอำเภอจุนนะครับ เป็นจุดเชื่อมต่อ นะครับที่จะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงราย เดินทางไปยังจังหวัดน่าน นะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นชุมทางที่ มีผู้ใช้รถใช้ถนนจำนวนมาก นะครับ การมีจุด แวะพักนะครับจึงเป็นการอำนวยความสะดวก แก่ผู้ใช้เส้นทางได้เป็นอย่างดียิ่ง และยังใช้เป็นสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องชาวอำเภอจุนได้นะครับในการมา อาจจะเป็นการออกกำลังกายนะครับ หรือว่ามา พักผ่อนพาครอบครัวมาแวะ ผ่อนคลาย ปิกนิกกันนะครับก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นะครับทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง แขวงทางหลวงพะเยานะครับและก็กรมทางหลวง ที่ ได้กรุณา นะครับ สนับสนุนนะครับงบประมาณ ในการก่อสร้างที่พักริมทางแห่งนี้นะครับจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย นะครับ ครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิด ที่พักริมทางหมวดทางหลวงจุนณ บัดนี้ครับ
ท่านพร้อมแล้วนะคะ ดิฉันขอเข้าสู่พิธีเปิดที่พักริมทาง Rest Area หมวดทางหลวงจุน ของทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง ตอนบ้านใหม่น้ำแวน บริเวณกม สี่สิบเอ็ด บวก สี่ร้อยห้าสิบห้า วงเล็บด้านขวาทาง ดิฉันจะนับถอยหลังนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ เสียงปรบมือนะคะ
เจ้าตอนนี้ในส่วนของพิธีเปิดนะเจ้าที่พักริมทางหมวดทางหลวงจุนเฮานะเจ้า
ค่ะดิฉันขอ เรียนเชิญท่านประธานนะคะรับมอบของที่ระลึกจากท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงพะเยา
เรียบร้อย เป็น พิธีที่
ถ่ายถ่ายรูปก่อนนะคะ
มีการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการบูรณาการทำแลนด์มาร์คเล็กๆนะเจ้าเพื่อพี่น้องชาวอำเภอจุนและกับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมานะเจ้า